เด็กอาฟันนี่คิโช อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ
หุยอะไรเนี่ย เด็กครับ
Talking Tom
อะไรคือ TalkingTom
ไม่เคยดูหนังไม่เคยดูการ์ตูนเรื่อง Talking Tom
วันนี้เด็กครับจะมาเล่นแมวแมวอะไรนะเนี่ย
แมวพูดได้ Talking Tom
แมวพูดได้เหรอ โอ้โห โหเด็กเหมียวเหมียว
มันไม่มีทางให้
นี่มันจะพูดตามเราหรือเปล่า มันพูดตามเราได้ไหมอะ ได้เหรอ
เราแค่ต้องการทาง
เราแค่ต้องการถ่านใช่ไหม เราต้องใส่ถ่านก่อน เด็กฮะลองมันพูดตามเด็กฮะไหมลอง
มันไม่ทำอะไรเลย มันไม่ทำอะไรเลย มันไม่ทำอะไร ไว้
เด็กฮะมันคือแมวพูดตาม มันพูดตามแม่ด้วย
ตด
บอกเด็กฮะบอกเด็กพูดอะไรก็ได้
I said
มันมันหูดีด้วยนะ มันมันได้ยินเราทุกอย่างเลยมันหูดีมาก
เจ็
ฮะ
เนี่ย เนี่ย
โหเสียงดังมาก แมวตัวนี้มันพูดเสียงดังมาก
เฮ้
โอ้โห นี่เล่นแมวพูดตามสนุกกว่า เมื่อกี้มันเล่านิทานนะ
เอ๊ะ
หืม หืม มันมันกวนมากเลย มันพูดตามทุกอย่างเลยอะ
อะไร
โหเด็กเด็กไม่ชอบเด็กไม่ชอบ เด็กกลัวแมว ฮะลองร้องเหมียวเหมียวดิ
เมียวเมียวเมียว
เหมียว
เมียวเมียวร้องเพลง เมียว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 
โอ้เด็กนี่ทำตามพี่ทุกอย่าง
ตึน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  ตึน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  ตึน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 
อ๋อ
อ่า จับตรงไหน
เด็กชอบเด็กชอบฮาร์ฟเด็กชอบ
จับ
มันจะกระจี้อย่าไปจับท้องมัน
ปล่อย
เฮ้ย
ตัว
โห แมวแมวตัวนี้พูดภาษาอังกฤษด้วย <laughs> อาตาเด็กบ้างตาเด็กบ้าง เทฮาย your turn
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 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 เจ็ด แปด เก้า สิบ
เย้เด็กครับชอบเหมียวตัวนี้ไหมครับ
สาม
ชอบเหมียวมากเอาไปนอนด้วยเลยนะเออเหอะเอาให้น้องนะให้น้องมีให้น้องไหมนี่คือการ์ตูนแมวนะเนี่ย
การ์ตูนแคท
อ๋อนี่คือการ์ตูนแคทนะเนี่ย
การ์ตูนแมวอะไรไม่มี
<laughs> การ์ตูนแมวแม่เรียกการ์ตูนแมว การ์ตูนแมวกับการ์ตูนแคทก็เหมือนกันนั่นแหละเอาไปด้วยไปห้องนอนด้วย เอาไปเลยไปห้องนอนเลยครับไปอุ้มมันไป
นี่คือห้องนอน
อ้าวห้องนอนเหรอนั่นน่ะอ่ะไปโอเคบ๊ายบาย โหเอาแมวเข้าไปนอนแล้วนะ